สวัสดีครับผมศูนย์คีรีคาเคลือบแก้วเซรามิกเต็มระบบนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ Isuzu MU-X นะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมลูกค้า ก็จองไว้นานแล้วครับแต่ว่าได้เข้ามาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับผมหลังจากที่เราทำ เอ็ม จี ออกไปนะครับหลังจาก เอ็ม จี เสร็จไปประมาณสี่ทุ่มนะครับ ลูกค้าสะดวกก็เลยนำรถเข้ามาจอดที่ร้านเราเลยตั้งแต่เมื่อคืนดึกๆเลยนะครับผมแล้วเรามาดูกันเรื่องของสีนิดนึงนะครับผม ศูนย์คีรีคาเน้นเรื่องความปลอดภัยนะครับคือเราก็จะมีการเรื่องของ safety เรื่องห้องนะครับผม ไม่ต้องห่วงเรื่องการจอดรถแต่ที่ศูนย์ของเรานะครับของเราจะมีทั้งเรื่อง safety ความปลอดภัยต่างๆกล้องวงจรปิดทุกอย่างนะครับรอบบริษัทของเราเลยเนาะโอเคนะครับผม อ่า อ่าอีซู คันนี้นะครับ MU-X คันนี้จองมาจากพระรามสองนะครับผมก็มาไกลลูกค้าก็มาดึกแล้วก็นั่งแท็กซี่กลับอีกทีหนึ่งนะครับผม ผิวของ รถนะครับผมผิวเขาจะไม่ค่อยลื่นแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าผิวรอยผิวส้มนะครับค่อนข้างจะเยอะมากเลยครับเพราะว่าสีเดิมจากโรงงานเนี่ยยังไม่ได้ผ่านกระบวนการการเตรียมผิวต่างๆนะครับก็จะเป็นแบบไม่ค่อยมีมิตินะครับผมแต่เรื่องของการที่เราจะมาทำเคลือบเซรามิกนะครับเราก็จะมีการ เตรียมผิวส้มขัดผิวส้มออกนะครับรถไฟแดงนะครับก็ ถ้ามาจากโรงงานมันก็จะดูแบบทื่อๆหน่อยนะครับผม ลูกค้าท่านนี้นะครับ เลือกแพ็กเกจ สิบ เอช นะครับใช้เวลาอยู่สองวันพอดีนะครับตั้งแต่วันนี้ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับเสร็จเนาะวันนี้ก็เตรียมผิวทั้งวันนะครับผม สิบ เอช เก้า เอช นะครับที่ศูนย์คลินิกาเรามีเนาะแต่ว่าการเลือกโปร สิบ เอช เนี่ยก็เพิ่มความแข็งของตัวตัวเนื้อของชั้นของเซรามิกนะครับผม อันนี้ครับอันนี้ลูกค้ายังเพิ่งไปผูกดอกไม้เฉยยังไม่ได้บอกเลยครับเพิ่งรถเพิ่งออกมาได้สักสองวันนะครับผม เราก็จะรีวิวกันคร่าวๆนะครับผม เอ่อครับผมดูเรื่องสีครับมันจะมีเอ่อเขาเรียกว่าผิวส้มนะครับผิวที่ไม่เรียบนะครับ จะไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่นะครับผม การเคลือบไว้ก็ช่วยเรื่องของการเกิดริ้วรอยต่างๆนะครับเราดูแลง่ายครับฝุ่นไม่ค่อยเกาะล้างก็สะดวกครับลื่นมือนะครับผม อ่าผมทำให้สีเขาแข็งขึ้นถ้าเป็นเรื่องของ อิซูซุนะครับสีจะนิ่มนะครับสีก็ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่เนาะแต่เราเคลือบไว้ก็จะทำให้สีเขาแข็งขึ้นแล้วก็เกิดรอยง่ายนะครับผม คันนี้ก็เข้ามาที่ศูนย์ของเราก็ก็เยอะแล้วนะครับ MU-X กันนะครับน่าจะเยอะแล้ว สิบกว่าคันแล้วมั้งครับผม เดี๋ยวดูข้างในกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ส่วน ข้างในนะครับ ก็ก็จะเคลือบให้หมดเลย จะเป็น piano black นะครับ ลูกค้าก็ว่าจะเคลือบตัวนี้เสร็จแล้วก็จะไปติดฟิล์มนะครับเราเคลือบก่อนนะครับผมนี่ ตัวนี้เราเคลือบให้หมดเลยครับ ลูกค้าเพิ่งติดฟิล์มมานะครับผม นี่ครับ ตัวนี้เราก็เคลือบให้นะครับ Isuzu นะครับ ยังใหม่อยู่เลยครับผม ยังหุ้มเบาะอยู่ครับ
สอง
นี้แล้วเราก็จะเตรียมรถลูกค้านะครับ ไปล้างนะครับ ลงดินน้ำมันเลยนะครับผม คุมเบาะนิดนึงนะครับผมเพื่อว่าไม่ให้รถลูกค้านั้น เบาะจะมีความเลอะเทอะกับกางเกงที่เรานั่งไปนะครับ ศูนย์คลีนลี่คาร์นะครับ เราจะ มาให้ความรู้กับทุกท่านนะครับ ที่รับชมแบบลูกค้าแบบรถยนต์ลูกค้าเนี่ยเข้ามาทุกคันเนี่ยเคสต่างๆจะไม่เหมือนกันนะครับ เราจะมารีวิวให้เพื่อให้ความรู้ว่าปัญหาเรื่องรอยต่างๆนะครับ ปัญหาที่เกิดอย่างนี้ว่าลูกค้าก็ มีงาน ดี ไอ วาย เนี่ยเราก็แก้เยอะแล้วครับ เป็นงานที่แบบโดนคราบมูลนกต่างๆเนี่ยถ้าดูในรีวิวก็จะเห็นนะครับปัญหาปัญหาของของงานตัวนี้นะครับศูนย์คลีนลี่คาร์นะครับ จะเน้นเรื่องการรักษาสีรถโดยตรงเลยนะครับผมโอเคนะครับ คิดถึงเครื่องแก้วก็อย่าลืมคิดถึงคลีนลี่คาร์นะครับ ผมต้องขออนุญาตขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ